สวัสดีครับ วันนี้ผมจากบริษัท TECHNOLOGY STORE นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับเป็นเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ เครื่องวัดไข้วัดอุณหภูมินะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นตัว K-3S นะครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองแกะกล่องให้ดูนะครับ ว่าข้างในกล่องเนี่ยมีอะไรให้มาบ้างนะครับ นี่แกะกล่องมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมี เป็น สายนะครับ นี่ตัวนี้ สาย power ของตัวเครื่องนะ แล้วก็ ในกล่องจะมีเป็นนะครับ คู่มือนะครับ แล้วก็เป็นน็อตนะครับ แล้วก็ทางบริษัทผมก็จะมีตัวนี้ไปให้นะครับ เป็น วิธีการตั้งค่านะครับ ตัวตั้งค่าของตัวเครื่องการใช้งานนะครับผม ให้ไปด้วยนะฮะ โอเค ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับขาตั้งนะครับ มีขาตั้งให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับ สามารถใส่ฐานด้านหลังได้เหมือนเดิมนะครับนี่ โอเค เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับจะไม่ได้มีอะแดปเตอร์ มาให้นะครับผมก็คือตัวนี้จะไม่ได้มีมาให้นะ ลูกค้าต้องหาซื้อเองนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก เสียบเข้าไปที่รูด้านข้างตรงนี้นะครับ โอเคหลังจากนั้นก็กดเปิด
English.
นี่ นะครับ เดี๋ยวผมลองสแกนให้ดูนะครับ
Normal temperature.
ตัวนี้นะครับ จะสามารถ record นะครับจำนวน คนเวลามาสแกนนี่
Normal temperature.
เราก็กดดูได้นะครับ นี่ ผมสแกนไป2ครั้ง มันก็จะขึ้นเลข2ตรงนี้นะครับ 3 4 5นะครับ
Normal temperature.
โอเค ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับนะครับ
Fahrenheit degree.
ตัวนี้เป็นฟาเรนไฮต์
Celsius degree.
ตัวนี้เป็นองศาเซลเซียสนะครับผมนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเมนูนะครับ เมนูก็กดค้างไว้ประมาณ3วินะครับ นี่ F1 ตัวนี้นะครับ เป็นการตั้งนะครับ อุณหภูมิ ตั้งอุณหภูมิสูงสุดนะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิถูกตั้งอยู่ที่ สูงสุดอยู่ที่ 42 องศานะครับผม แต่ถ้า คนไหนที่สแกนแล้วถึง 37 เนี่ย มันก็จะขึ้นแจ้งว่ามัน high นะครับผม ส่วน F2 นะครับ F2 ตัวนี้ก็คือการปรับอุณหภูมินะครับ บวกหรือเพิ่มขึ้นอย่างละ1นะครับ 1 องศาหรือ 2 องศาก็ได้นะครับ F3 นะครับ เป็นการเลือกภาษานะครับผม F4 เป็นการปรับนะครับ ความดังของเสียงนะครับ เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปที่ F4 นี่ ตัวนี้ปรับได้ถึง 8 นะครับ ก็มาตรฐานจะถูกปรับไว้ให้ที่ 5 นะครับผม ส่วน F5 นะครับ F5 นี่ก็คือการรีเซ็ต ค่าทั้งหมดที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือกลับคืนค่าโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ในกรณีที่สมมุติว่าเครื่องมันขึ้น High ตลอดนะครับ ก็ใช้กด F5 แล้วกด เคลียร์ค่าโรงงานได้เลยนะครับผม ค่าทั้งหมดก็จะถูกเคลียร์กลับมาเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ
Normal temperature.
โอเคครับ นี่คือ ตัวเครื่อง วัดอุณหภูมินะครับ ตัวรุ่น K-3S นะครับผมตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 999 บาทนะครับ มาพร้อมขาตั้งนะครับ รับประกันให้ 3 เดือนนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ทางบริษัทนะครับ TECHNOLOGY STORE นะครับ แล้วก็ตามเบอร์โทร แล้วก็ช่องทาง LINE นะครับ หรือ Facebook นะครับผม ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่ดูจนจบไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ